มาถึงกระแสของละครทองเนื้อก้าวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าแรงไม่หยุดขึ้ไม่อยู่จริงๆนะครับจนทําให้กระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับมีกระทู้ตั้งกันว่าโอ้เด็กวันเฉลิมเนี่ยนะครับในปัจจุบันของสังคมไทยเนี่ยยังมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับซึ่งก็มีคนเข้าไปเรียกว่าแชร์ความคิดเห็นกันมากมายนะครับบางคนก็บอกว่าละครนั้นตรงกับชีวิตจริงของตนเองมากนะฮะในขณะที่บางคนก็บอกว่าชีวิตตอนนี้กําลังทําหน้าที่ของวันเฉลิมอยู่ก็คือทำหน้าที่เป็นลูกกระตัญยูลูกที่ดีดูแลคุณพ่อค หมดเล็ดมากมากเลยนะครับซึ่งเพื่อเป็นการตอบรับกระแสละครที่ดีมากขนาดนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับทั้งเมลิกนะครับเมลิกนี่ชื่อเต็มยาวจังนะฮะเมลิกเอฟไอกูลนะฮะน้องแม็กนัทเพชรนิมจิรวัตรและน้องยอชยงศิลวงพัฒนนนนะครับก็มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงครับเชิญชวนแฟนๆชาวจังหวัดหาสารคามนี่คุณลุงจ้อนี่จับตลอดนะครับจับไม่อยู่จริงนะครับววิ่งตลอดเหมือนกัน มหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงนะครับไปชมคอนเสิร์ต Power t e a ทที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ที่มหาสารคามนะครับในวันอาทิตย์นี้แะครับ10พฤศจิกายนเวลา4โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับโดยจะมีศิลปินมากมายของทางช่อง3นะครับพี่ออฟพงพัฒน์ในฐานะผู้กำกับก็ไปด้วยนะครับน้องๆทั้ง3คนยอชกับแม็กนี่นะครับใครที่ชมละครสงสัยว่าเอ๊ะใครเป็นคนร้องเพลงคนแรกที่รักนะครับทั้งสองคนนี้แหละครับก็จะไปโชว์เพลงนี้ด้วยนะครับเพลงประกอบ ละครเรื่องทองเนื้อก้าวนะครับแล้วก็ยังมีเรียกว่าเป็นมิดแอนกร e t นะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับไปทำะารลูกไปทาอะไรร้อ,รองเพลงหรือไปร้องเพลงครับเพลงอะไรแม็กเพลงอะไรแม็กีรักครับแล้วก็ ชูมัสเวลิมัสครับโอ้โหล้องให้ให้ผู้ฟังผู้ชมฟังสั้นๆได้ไหมยังไม่ได้ฝึกเลยครับแล้วเมลิกเนี่ยเมลิกร้องได้เหรอลูกเมลิกก็จับมือขึ้นเวทีเนี่ยครับจับมือเวทีด้วยนะเมลิกเขาก็จะวิ่งไปจับมือแฟนคลับเนี่ยละครับอ๋อเมลิกจะเป็นคนไปวิ่งไปจับมือแฟนคลับครับมีคนมาเขียนในไอจีแม็กว่าไม่ไม่อยากให้โตอย่าคิดถึงน้องแม็กจัง หลวงตาสอนว่าใครทําไม่ดีก็ตกหน่อยแล้วนายลงไม่ต้องรอตอนตายนะยังไม่ตายก็ตกได้เขินมากนะคะเขาเรียกว่าตกตงึงไม่เข้าใจไม่เข้าใจครับยังไม่ตายยังไม่ตายแล้วตกได้อย่างไรนะ่นารักจริงๆนะคะก็แค่ห้าโคมนะครับแบบใสๆนะครับตามภาษาเด็กที่บริสุทธิ์จริงๆนะฮะกก็มีแฟนคลับไปทั่วแล้วนะฮะ